Audio Jungle.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศิการแก่นจันทร์ นิติกรปฏิบัติการ สำนักกฎหมายกรมเจ้าท่าค่ะ
ส่วนกับผมนายกันติ ชินสำราญนิติกรปฏิบัติการสำนักกฎหมายกรมเจ้าท่าครับ ในวันนี้พวกเราได้รับมอบหมายจากท่านผู้ บริหารให้มาดำเนินการแถลงข่าวในประเด็นเรื่องการดำเนินการของกรมเจ้าท่ากรณีเรือไฟฟ้าเกิดเหตุเพลิงไหม้บริเวณพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการครับ เรียนสื่อมวลชนทุกท่าน จากนโยบายรัฐบาลและกระทรวงคมนาคม โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนายศักดิ์สยามชิดชอบ และรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม ดร.อธิรัฐ รัตนเศรษฐ์ มอบหมายให้กรมเจ้าท่าดูแลความปลอดภัยทางน้ำทั่วประเทศ โดยนายสรพงษ์ไพฑูรย์พงษ์รักษาการอธิบดีกรมเจ้าท่า มอบหมายให้นายภูริพัฒน์ธีรกุลพิสุทธิ์ รองอธิบดีเจ้าท่าด้านปลอดภัย และนายวิเชียรเปรมานุกรรักษ์ รองอธิบดีกรมเจ้าท่าด้านปฏิบัติการ สั่งการให้สำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาสมุทรปราการ เข้าพื้นที่ตรวจสอบเรือไฟไหม้พระประแดง และเร่งรัดดำเนินการสอบสวนผู้เกี่ยวข้อง พร้อมตั้งคณะกรรมการสอบสวนและหาสาเหตุที่เกิดขึ้นภายใน 7 วัน
กรมเจ้าท่านะคะ ขอเรียนพี่น้องสื่อมวลชนให้ทราบว่าเมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2566 หรือในวันนี้นะคะ เวลาประมาณ 7:30 น.สำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาสมุทรปราการนะคะ ได้รับแจ้งเหตุเรือระเบิดและเพลิงไหม้ริมแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณหน้าบริษัทปิยะสิริวานิชจำกัด อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งในบริเวณดังกล่าวนะคะ มีเรือไฟฟ้านำเที่ยวจอดเทียบท่าอยู่จำนวน 11 ลำ เกิดเหตุเพลิงไหม้ 3 ลำ ได้แก่เรือ My Smart Ferry 27 เรือ My Smart Ferry 28 และเรือ My Smart Ferry 29 โดยผู้ดูแลนะคะ คุณวันสวัสดิ์แจ้งว่าเรือได้รับความเสียหายยังไม่ได้จดทะเบียนเรือ รอการส่งมอบและตรวจเรือให้กับบริษัท และได้เกิดเหตุเพลิงไหม้เวลา 7 นาฬิกา และสามารถควบคุมเหตุเพลิงไหม้ได้เมื่อเวลา 8:30 น.โดยจากเหตุเพลิงไหม้นะคะ ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต และไม่มีน้ำมันรั่วไหลลงสู่แม่น้ำแต่อย่างใดค่ะ
การดำเนินการนะครับ กรมเจ้าท่าได้บูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาสมุทรปราการ และอยู่ระหว่างการเชิญผู้ที่เกี่ยวข้องมาให้ถ้อยคำเพื่อสอบสวนหาสาเหตุภายใน 7 วัน และป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์นี้ซ้ำอีกครับ พร้อมตั้งคณะกรรมการสอบสวนหาสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ โดยเจ้าพนักงานตรวจเรือจากสำนักมาตรฐานเรือ หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมจะรายงานให้ทราบในโอกาสต่อไป ทั้งนี้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม นายศักดิ์สยามชิดชอบ มีความห่วงใยพี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่โดยรอบ โดยสั่งการให้เจ้าท่าลงพื้นที่ดูแลสถานการณ์โดยด่วน ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับก็เป็นการแถลงข่าวข้อเท็จจริงนะครับและการดำเนินการของกรมเจ้าท่าเราเองนะครับที่ได้รับการสั่งการจากท่านผู้บริหารของกระทรวงคมนาคมและผู้บริหารของกรมเจ้าท่านะครับก็ได้ลงพื้นที่ไปดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องในเบื้องต้นนะครับ ครับก็3ช่องทางนะครับที่เราติดต่อสื่อสารครับช่องทางที่1นะครับก็คือผ่านระบบซูมซึ่งสามารถโต้ตอบในการสอบถามเป็นทางเสียงผ่าน ระบบมือถือมาได้เลยนะครับช่องทางที่2ก็เป็นการพิมพ์ข้อความผ่านเพจ Facebook ของกรมเจ้าท่าครับก็เป็นช่องทางที่ทางพี่น้องสื่อมวลชนจะสะดวกนะครับทางเพจ Facebook ของกรมเจ้าท่านะครับและอีกหนึ่งช่องทางนะครับก็คือผ่านกลุ่มไลน์ทั้ง2กลุ่มครับกลุ่มไลน์สื่อมวลชนของกรมเจ้าท่าและกลุ่มไลน์สื่อมวลชนของกระทรวงคมนาคมครับ3ช่องทางครับตอนนี้เราเปิดช่วงให้ท่านได้สอบถามนะครับหลังจากที่ได้ข้อมูลเบื้องต้นในการแถลงข่าวของ ผู้แทนกรมเจ้าท่าทั้งสองท่านไปแล้วนะครับขอเรียนเชิญครับ ครับก็มีสอบถามมานะครับผ่านทางไลน์นะครับสอบถามว่าขอให้ย้ำอีกทีนะครับคงเป็นความห่วงใยนะครับในเรื่องของ ผู้เสียชีวิตหรือว่าผู้ที่รับบาดเจ็บนะครับ มีหรือไม่นะครับและมี น้ำมันรั่วไหลหรือว่ามีระบบไฟฟ้าอะไรที่ยัง มีติดอยู่หรือไม่นะครับอันนี้คงจะเป็นความห่วงใยในเรื่องของกรณีที่ เกิดผลกระทบมาภายหลังนะครับก็ขอขอบคุณมากสำหรับคำถามนะครับ ครับก็ ขออนุญาตที่จะไปผู้ที่เป็นผู้บริหารในพื้นที่นะครับนั่นคือ ท่านผู้อำนวยการฉัตรชัยครับท่านผู้อำนวยการที่เข้าในระบบซูมนี้ด้วยท่านอยู่ในพื้นที่นะครับก็เป็นคำถามขอย้ำอีกครั้งนะครับมีคำถามมาจากผู้สนใจนะครับนั่นก็คือ กรณี ที่เกิดเหตุนี้นะครับมีผู้เสียชีวิตหรือไม่อย่างไรนะครับแล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือไม่นะครับ และอีกหนึ่งกรณีก็คือ เป็นความห่วงใยในเรื่องของมีน้ำมันที่ค้างอยู่ในเรือรั่วไหลหรือไม่หรือว่ามีระบบไฟฟ้าอะไรที่ยังติดขัดข้องอยู่หรือไม่ครับขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการฉัตรชัยครับท่านผู้อำนวยการเจ้าท่าภูมิภาคสาขาสมุทรปราการครับ
ครับ สวัสดีครับ ขออนุญาตนำเรียนอย่างนี้นะครับในประเด็นแรกเนี่ยนะครับ ไม่มีผู้เสียชีวิตหรือว่าผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนะครับเพราะว่าเรือที่เกิดเหตุทั้ง 3ลำเนี่ยเป็นเรือ
เดี๋ยวรอระบบ ซูมนิดนึงนะครับทางท่านผู้บริการฉัตรชัยได้ยินเสียงจากห้องแถลงข่าวไหมครับ
ได้ยินไหมครับ ได้ยินครับ ทางห้องแถลงข่าวได้ยินผมไหมครับ ได้ยินไหมครับ
โอเคครับเชิญท่านผอ.หมีต่อเลยครับ
ครับผมขออนุญาตนำเรียนอย่างนี้นะครับ คือเรือลำที่เกิดเหตุทั้ง3ลำเนี่ยนะครับเป็นเรือที่ต่อสร้างใหม่นะครับ เพื่อที่จะส่งมอบให้กับบริษัทเป็นเรือไฟฟ้านะครับ ความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ย ทั้ง3ลำเนี่ยไม่มีผู้ที่เสียชีวิตหรือผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนะครับแล้วก็ไม่มีผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมทางน้ำนะครับเพราะว่าเป็นเรือไฟฟ้านะครับไม่มีน้ำมันรั่วไหลนะครับตอนนี้ก็สามารถที่จะควบคุมเพลิงได้แล้วนะครับไม่ได้มีผลกระทบแต่ส่วนสำหรับสาเหตุเนี่ยนะครับทาง สำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคที่6นะครับก็ได้มีคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงานสอบสวนอุบัติเหตุนะครับตามคำสั่งการของท่านรักษาการอธิบดีนะครับ ให้แล้วเสร็จภายใน7วันนะครับก็จะมี คณะกรรมการก็มาจากส่วนกลางด้วยนะครับจากสำนักมาตรฐานเรือนะครับก็จะมีคำสั่ง ในการสอบสวนอุบัติเหตุสำหรับความคืบหน้าก็จะ นำเรียนให้ทราบในโอกาสต่อไปนะครับผมครับ
คุณท่านผู้อำนวยการฉัตรชัยนะครับก็ชัดเจนนะครับท่านอยู่ในพื้นที่นั่นก็คือ ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บและผู้เสียชีวิตนะครับแล้วก็สำหรับความห่วงใยในเรื่องของน้ำมันนะครับเนื่องจากเรือทั้ง3ลำเนี่ยเป็นประเภทเรือไฟฟ้านะครับเพราะฉะนั้นก็ ไม่มีน้ำมันแต่อย่างใดนะครับท่านผอ.มีครับยังอยู่นะครับก็ยังมีคำถามต่อเนื่องมาอีกหนึ่งคำถามครับอันนี้เป็นคำถามที่ดีนะครับ แสดงถึงความห่วงใยในเรือไฟฟ้าลำอื่นๆด้วยนะครับคำถามก็คือจะต้องมีการตรวจสอบเรือไฟฟ้าอื่นๆซึ่งใช้เดินเรืออยู่ในขณะนี้หรือไม่ครับ
ครับก็ต้องตรวจสอบอยู่แล้วครับตาม จะต้องมีการตรวจสอบก็คือสั่งการของท่านอธิบดีนะครับว่าจะต้องให้มีการตรวจสอบทั้งท่าเรืออู่ต่อเรือและก็ ท่าเทียบเรือนะครับซึ่งสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาสมุทรปราการเรานะครับก็ได้ดำเนินการตามสั่งการท่านอธิบดีอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับ แต่เนื่องจากว่าตัวที่เกิดเหตุตัวนี้เรายังไม่ทราบว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรนะครับมันเป็นเรือที่ต่อใหม่ เราก็จะสแกนทุกลำนะครับในพื้นที่อยู่แล้วนะครับจะมีการตรวจสอบทางเขต6ก็จะมีการตั้ง ชุดเฉพาะกิจขึ้นมานะครับในการตรวจสอบสแกนเรือในพื้นที่สมุทรปราการทั้งหมดเลยนะครับตามสั่งการของท่านอธิบดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรือไฟฟ้าหรือเรือที่ไม่ใช่ไฟฟ้านะครับก็จะมีการสแกนทุกลำเลยนะครับขออนุญาตนำเรียนนะครับผม
ครับท่านผอ.หมีครับก็มีคนสอบถามเนื่องจาก เกิดเหตุแล้วก็สนใจในพื้นที่บริเวณที่เรือไฟฟ้าทั้ง3ลำหรือที่เห็นในภาพเนี่ยนะครับเขาไปจอดดำเนินการอะไรแถวๆนั้นครับมีการเป็นไม่ใช่อู่เรือใช่ไหมฮะ
จุดที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับจะเป็นที่ชาร์จแบตเตอรี่นะครับเป็นที่ชาร์จแบตของเรือไฟฟ้านะครับเป็นจุดจอดนะครับเป็นจุดจอดของเรือไฟฟ้าเอาไว้ชาร์จ เขาจะมีเป็นโป๊ะนะครับก็ขออนุญาตเป็นโป๊ะแล้วก็จะมีจุดชาร์จไฟนะครับบริเวณดังกล่าวนะครับไม่ได้เป็นอู่ต่อเรือไม่ได้เป็นอะไรเป็นจุดชาร์จไฟของบริษัทนะครับ
ที่ก่อนที่เรือจะออกนะครับจะต้องไปชาร์จไฟที่บริเวณนั้นนะครับถูกต้องไหมฮะ
ครับผมถูกต้องครับเป็นจุดชาร์จไฟครับชาร์จแบตเตอรี่ครับผม
ครับขอบคุณท่านผู้อำนวยการฉัตรชัยในเบื้องต้นนะครับก็ทางพื้นที่คงยังทำงานกันอย่างต่อเนื่องนะครับก็ช่วงนี้นะครับก็คงจะต้องมีมาตรการอะไรที่รัดกุมแล้วก็เพิ่มเติมเพื่อให้ เรื่องอุบัติเหตุนะครับก็เราก็ดูแลกันอย่างต่อเนื่องนะครับขอบคุณท่านผอ.ฉัตรชัยในเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวถ้ามีคำถามอย่างไรจะสอบถามไปอีกนะครับขอบคุณมากครับ ทางพี่น้องสื่อมวลชนและผู้ที่ให้ความสนใจนะครับเราเปิด3ช่องทางอยู่เช่นเคยนะครับเนื่องจากเหตุเนี่ยเพิ่งเกิดเร่งด่วนเมื่อช่วงเช้านี้เองนะครับ แล้วไม่เกิน1ชั่วโมงนะครับทางเจ้าท่าเราก็เข้าพื้นที่เมื่อได้รับข่าวสารนะครับและตอนนี้ก็ควบคุมเพลิงไว้ได้แล้วผู้ที่ห่วงใยนะครับตอนนี้เพลิงสงบแล้วนะครับพร้อมกับไม่มีผู้เสียชีวิตนะครับแล้วก็ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ และเป็นกรณีเคสนี้เป็นเรือไฟฟ้าทั้ง3ลำนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องความห่วงใยเกี่ยวกับ น้ำมันรั่วไหลนะครับจะผลกระทบกับ สิ่งแวดล้อมทางน้ำนะครับก็ไม่มีแต่อย่างใดนะครับ ในประเด็นที่มีความห่วงใยสอบถามกันมานะครับ ครับ3ช่องทางครับผมขอย้ำอีกทีนะฮะก็จะมีตอนนี้มีสอบถามมาทางระบบซูมนะครับแล้วก็ มีมาเข้ามาแล้วนะฮะขอบคุณเป็นอย่างยิ่งสำหรับคำถามนะครับ ก็ผ่านทางระบบซูมของเรานะครับ ก็คงจะต้องเป็นทางท่านผอ.ในพื้นที่นะดูจากคำถามแล้วรบกวนท่านผอ.ฉัตรชัยอีกครั้งนะครับ คำถามครับนอกจากการสั่งปิดพื้นที่แล้วนะครับมีโทษทางกฎหมายอย่างไรเพิ่มเติมหรือไม่ครับอันนี้เป็นถามมาทางระบบซูมครับท่านผอ.ฉัตรชัยครับ
ครับสำหรับคำถามนะครับขอบคุณสำหรับคำถามครับสำหรับตอนนี้นะครับ เรากำลังเชิญผู้ที่เกี่ยวข้องมาให้ข้อมูลก่อนนะครับก่อนที่จะแจ้งข้อกล่าวหาหรืออะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวต้องเชิญผู้ที่เกี่ยวข้องมาให้ข้อมูลก่อนบันทึกถ้อยคำที่สำนักงานก่อนนะครับผม ขออนุญาตนำเรียนเบื้องต้นก่อนครับ
คุณในเบื้องต้นนะครับ มีคำถามเพิ่มเติมมานะฮะก็เป็นผ่านระบบไลน์มานะครับท่าน ผู้อำนวยการฉัตรชัยครับ สอบถามระยะเวลาในการตรวจสอบสาเหตุ ว่านานแค่ไหนนะครับ และต้องตรวจสอบมาตรฐานของสถานีชาร์จไฟฟ้าด้วยหรือไม่ครับเป็น2คำถามนะฮะคำถามที่1ก็คือระยะเวลาในการตรวจสอบสาเหตุนะครับมีความนานแค่ไหนนะครับ2ก็คือต้องตรวจสอบมาตรฐานของสถานีชาร์จไฟฟ้าอย่างที่เมื่อกี้เขาถามไปว่าตรงนั้นเป็นที่พื้นที่ของการชาร์จไฟก่อนออกดำเนินการ ให้บริการนะครับครับท่านผอ.ฉัตรชัยครับ2คำถามครับ
ครับผมก็จะตรวจสอบให้แล้วเสร็จภายใน7วันนะครับ7วันทำการครับอันนี้เป็นคำสั่งนะครับให้สอบสวนอุบัติเหตุนะครับแล้วเราก็จะเชิญทาง ตำรวจพิสูจน์หลักฐานนะครับเข้ามาสอบสวนหาสาเหตุด้วยนะครับว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรนะครับให้เสร็จสิ้นภายใน7วันนะครับส่วนอีกประเด็นคำถามหนึ่งก็คือสถานีชาร์จใช่ไหมครับเราก็จะ มีการตรวจสอบแน่นอนอยู่แล้วนะครับก็จะขอความร่วมมือนะครับ ไปยังทางสำนักมาตรฐานเรือและก็ทางการไฟฟ้าผู้ที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านนะครับในการมาตรวจสอบอยู่แล้วนะครับก็จะดำเนินการนะครับตามที่ท่านผู้บังคับบัญชาได้สั่งการไว้นะครับก็จะให้แล้วเสร็จโดยเร็วนะภายใน7วันครับขออนุญาตนำเรียนครับ
ครับขอบคุณทางท่านผู้อำนวยการฉัตรชัยเป็นอย่างมากนะครับก็ ดูแลในพื้นที่อยู่ด้วยนะครับแล้วก็ มาช่วยให้ข้อเท็จจริงและการดำเนินการของกรมเจ้าท่าเราด้วยนะครับขณะนี้นะครับขอแจ้งผู้ที่สนใจแล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนครับทางท่าน รองอธิบดีกรมเจ้าท่าท่านรองภูริพัฒน์ธีรคุณพิสุทธิ์ครับท่านรองอธิบดีด้านปลอดภัยนะครับได้ให้เกียรติเข้ามาบริเวณห้องแถลงข่าวนะครับเพื่อมาตอบคำถาม เพิ่มเติมแล้วก็ ท่านจะมาให้มาตรการในการสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนด้วยนะครับครับก็มีประเด็นคำถามก็ขออนุญาตที่จะไปที่ท่านรองเลยนะครับมี2คำถามที่ต่อเนื่องกันมานะครับ คำถามที่สอบถามมาครับ การรายงานการสอบสวนคาดว่าจะแล้วเสร็จเมื่อใดครับนี้น่าจะมีประเด็นนี้ไปบ้างแล้วเดี๋ยวให้ท่านรองย้ำอีกทีนะฮะอันนี้คือข้อที่คำถามที่1นะครับ คำถามที่2ครับการรายงานสอบสวนจะเปิดเผยต่อสาธารณะได้หรือไม่ครับขอเรียนเชิญท่านรองภูริพัฒน์ครับ
ครับก็ เรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับในส่วนของ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเช้านะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ ต้องสร้างความมั่นใจนะครับในส่วนนี้เนี่ย ก็ท่านรัฐมนตรีว่าการนะครับได้กำชับมาตั้งแต่เช้าแล้วก็ให้ดำเนินการ สอบสวนหาสาเหตุของ เรื่องที่เกิดขึ้นเพราะว่า เรือไฟฟ้าก็เป็นนวัตกรรมใหม่นะครับที่ รัฐบาลส่งเสริมให้ เราต้อง เปลี่ยนมาใช้ในโหมดนี้ เพราะในส่วนของ อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ย เท่าที่ผมทราบในเบื้องต้นนะครับ ก็เกิดจาก man error นะครับ ไม่ใช่ เป็นเรื่องของความผิดพลาดหรือว่าไม่สมบูรณ์ของระบบนะครับ อันนี้ต้อง เรียนพี่น้องสื่อมวลชนว่าส่วนนี้เป็นเรื่องสำคัญ แล้วก็ แต่ทั้งนี้เนี่ยในรายละเอียดเราคงจะไปสอบให้ชัดเจนว่าจริงๆแล้วเกิดจาก อะไรนะครับ ซึ่งเบื้องต้น ทราบมาว่าเป็นการ เข้าไปเชื่อมของเจ้าหน้าที่เพื่อเก็บความเรียบร้อยของเรือนะครับ ก่อนส่งมอบ อันนี้ก็เป็นเรื่องของความประมาทเลินเล่อในการทำงาน แต่ทั้งนี้เนี่ยเดี๋ยว จะสอบละเอียดอีกทีกับ ผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด ซึ่งท่านอธิบดีกรมเจ้าท่าได้สั่งการแล้วนะครับ ว่าให้ ดำเนินการสอบสวนให้เสร็จแล้วผมได้ สั่งให้ทางสำนักมาตรฐานเรือได้จัดเจ้าหน้าที่ที่ มีความรู้แล้วก็มีความเชี่ยวชาญในเรื่องนี้นะครับ ประกอบเป็นคณะกรรมการด้วยนะครับ ก็คงจะต้องให้เสร็จภายใน 7 วัน แล้วก็เป็นรายงานทั่วไปนะครับ ที่ เมื่อเราทราบสาเหตุแล้วเนี่ยเราก็จะกำหนดมาตรการที่จะ ป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำพวกนี้นะครับ เป็นการสร้างความมั่นใจที่เกิดขึ้น แล้วก็เป็นรายงานที่สามารถเปิดเผยต่อสาธารณชนได้นะครับ ที่เข้ามารับทราบนะครับ
ครับก็ขอขอบคุณท่านรองภูริพัฒน์ธีรกุลพิสุทธิ์ครับท่านรองอธิบดีด้านปลอดภัยนะครับ ก็ท่านได้ตอบในประเด็นนี้แล้วนะครับว่าสามารถเปิดเผยได้พร้อมกับทางท่านอธิบดีก็กำหนดกรอบมาแล้วนะครับภายใน7วันอย่างที่ท่านผู้อำนวยการฉัตรชัยได้แจ้งไปในพื้นที่นะครับที่ดูแลในพื้นที่อยู่นะครับ ครับเราก็ยังเปิดให้พี่น้องสื่อมวลชนและผู้สนใจนะครับสอบถามมาในประเด็นที่ท่านยังอยากจะทราบข้อมูลข้อเท็จจริงเพิ่มเติมมานะครับตอนนี้เราก็ได้ท่านผู้บริหารระดับสูงอีกท่านหนึ่งครับท่านรองภูริพัฒน์ธีรกุลพิสุทธิ์ครับท่านก็ห่วงใยนะครับในการเกิดเหตุในครั้งนี้นะครับแล้วก็พร้อมที่จะมาสร้างความเชื่อมั่นให้กับ ทางพี่น้องประชาชนที่สื่อมวลชนนะครับจะได้ส่งผ่านข้อมูลข้อเท็จจริงเหล่านี้รวมไปถึงการดำเนินการกรมเจ้าท่าและการสอบสวนเหตุต่างๆต่อไปด้วยนะครับก็เรียนเชิญสื่อมวลชนนะครับและผู้สนใจ3ช่องทางครับช่องทาง ระบบซูมครับที่มีถามกันมาแล้วบางส่วนครับแล้วก็ทางเพจ Facebook ของกรมเจ้าท่าครับที่สื่อมวลชนเป็นช่องทางที่สะดวกนะครับและ กลุ่มไลน์นะครับ2กลุ่มก็คือไลน์ของสื่อมวลชนของกรมเจ้าท่าและกระทรวงคมนาคมครับ ครับจากที่ตรวจสอบทั้ง3ช่องทางนะครับคิดว่าคงมีประเด็นที่สอบถามกันมาแล้วก็ได้ตอบทั้งในพื้นที่และ ทางท่านรองก็ได้ตอบไปในเบื้องต้นแล้วนะครับเดี๋ยวมีความคืบหน้าอย่างไรคงจะได้มีการ ทำข้อมูลนะครับทำเป็นข่าวเพื่อแจ้งทางสื่อมวลชนต่อไปครับในช่วงท้ายนี้ของการแถลงข่าวครับผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านรองภูริพัฒน์ ธีรคุณวิสุทธิ์ครับท่านรองอธิบดีได้ด้านปลอดภัยนะครับจะได้ แสดงถึงความห่วงใยแล้วก็ฝากไปทางพี่น้องสื่อมวลชนไปถึงพี่น้องประชาชนที่รับชมข่าวนี้อยู่ด้วยครับขอเรียนเชิญท่านรองครับ
ก็ <coughs> สุดท้ายก็ฝากนะครับในเรื่องของความปลอดภัยจริงๆแล้วเนี่ย มันก็เป็นสิ่งซึ่งใกล้ตัวพี่น้องประชาชนแล้วก็ ในสิ่งซึ่งเกิดขึ้นกับเรือไฟฟ้าวันนี้ก็ อย่างที่ผมเรียนครับว่าเป็นนวัตกรรมใหม่แต่ทั้งนี้เนี่ย ในสิ่งซึ่งความมั่นใจในเรื่องของความปลอดภัยก็คือเรื่องของระบบนะครับที่ อยากให้ มั่นใจว่าระบบจริงๆแล้วเนี่ย ก่อนที่กรมเจ้าท่าจะจดทะเบียนแล้วก็อนุญาตให้เรือออกมาวิ่งนะครับอนุญาตให้เรือมาให้บริการประชาชนเนี่ย จะต้องมีมาตรฐานแล้วก็มีความปลอดภัย ระดับสูงนะครับ เหตุที่เกิดขึ้นได้นะครับเข้าใจได้แต่ว่าก็เป็นเหตุซึ่งสุดวิสัยจาก ความประมาทเลินเล่อของคนนะครับอันนี้ก็ในเบื้องต้นอยากจะให้รู้สึกอย่างนั้นนะครับแต่ว่า ในสุดท้ายแล้วเนี่ยในเรื่องของ การสร้างความเชื่อมั่นนะครับก็ ขอให้พี่น้องประชาชนเชื่อมั่นในส่วนของ ความปลอดภัยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรือที่ใช้ระบบ ไฟฟ้าในการขับเคลื่อน การเดินเรือนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งซึ่ง อยากจะ เน้นย้ำนะครับว่าในส่วนของความปลอดภัยเป็นเรื่องที่กรมเจ้าท่าเราต้อง ให้ความสำคัญนะครับเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นบ่อยๆนะครับก็เป็นเรื่องที่ กรมไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับแต่ทั้งนี้เนี่ยก็มีปัจจัยหลายๆประเด็นนะครับในเรื่องของ อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นต่างๆนะครับทั้งส่วนของการเรื้อรังเรื้อนานมาจาก การไม่มีการใช้เรือนะครับจากสถานการณ์โควิดซึ่งมีการหยุด ให้บริการมาเกือบ3ปีนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็เป็นปัจจัยทั้งสิ้นในการที่จะ เป็นเรื่องของก่อให้เกิดแต่ว่าทั้งนี้เนี่ยเราก็คงต้องมาเพิ่มในส่วนของการตรวจเช็คหรือว่าตรวจสอบในเรื่องของความปลอดภัยในเรื่องของ อุปกรณ์ต่างๆที่เกี่ยวข้องให้ถี่ขึ้นหรือว่าต้องมีความ ขยันมากขึ้นเพื่อสร้างความมั่นใจมากขึ้นนะครับขอบคุณครับ
ขอขอบคุณท่านรองภูริพัฒน์ธีรกุลพิสุทธิ์นะครับท่านรองอธิบดีด้านปลอดภัยแล้วก็ทางท่านผู้อำนวยการฉัตรชัยนะครับที่ดูแลอยู่ในพื้นที่นะครับท่านผู้อำนวยการ เจ้าท่าภูมิภาคสาขาสมุทรปราการนะครับรวมไปถึงขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนและผู้ที่สนใจในการ สอบถามนะครับแล้วก็ ถามข้อเท็จจริงแทนพี่น้องประชาชนที่ห่วงใยด้วยนะครับสำหรับคำถามที่มีเพิ่มเติมมานะครับก็จะเป็นประเด็นที่ท่านรองได้ฝากความห่วงใยแล้วก็สรุปเป็นมาตรการและทางฝ่ายสัมพันธ์นะครับก็คงจะเอาข้อมูลเหล่านี้นะครับทั้งคำถามต่างๆรวมไปถึงนะครับมาตรการต่างๆที่กรมเจ้าท่านะครับได้ดำเนินการในเคสนี้นะครับลงไปในเพรสต่อไปนะครับก็ ขออนุญาตที่จะปิดการแถลงข่าวในช่วงนี้นะครับแล้วก็จะมีเพรส ที่เราจัดทำนะครับไปยังพี่น้องสื่อมวลชนเพื่อให้เผยแพร่ไปยังพี่น้องประชาชนต่อไปนะครับครับขอบคุณ สื่อมวลชนที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับแล้วก็ทางผู้สนใจด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
Audio Jungle.